สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ หลังจากจัดดอกไม้ เราก็ มาทำกับข้าวกินเองนะคะ เมนูง่ายๆ ปริมาณสำหรับ1คนกิน ไข่เจียวแหนมหมู แหนมหมู1ห่อ ไข่3ฟอง มาดูกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะ แหนมหมู1ห่อที่เรายีเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็กระเทียมสับ ไข่3ฟอง ไข่นี่ใส่ซอสปรุงรสเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส เราก็ตีค่ะ ตีให้ไข่แตกเข้ากันนะคะ แล้วก็ เท แหนมหมูลงไป ตีให้เข้ากันเลยนะคะ ส่วนกระเทียมพอเราตั้งไฟกระทะตั้งไฟน้ำมันพอเดือด น้ำมันร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ พอกระเทียมเริ่มหอม เราก็ใส่ไข่ที่เราผสมแหนมหมูเข้าไปแล้ว เทลงไปเลยค่ะ ไฟร้อนเลยนะคะ เริ่มฟูหอมแล้วค่ะ หอมมากค่ะเพื่อนๆค่ะ หอมมากๆ เมนูง่ายๆ ทำกินเอง ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเนาะ เป็นรุ่นนี้ไม่กินแหนมหมูสด ก็จะใช้วิธีดัดแปลงทำเมนูอื่นนะคะ ฟูหอมเลยค่ะ ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟแรง ก็ดูว่าข้างล่างเขาเหลืองสวยหรือยัง ก็กลับเลยค่ะ กลับเลย หอมมากค่ะเพื่อนๆคะ หอมมาก สูตรนี้ก็ทำกินบ่อยนะคะ รอให้ ข้างล่างเขาเหลือง แล้วก็จะกลับอีกทีนึง เพื่อให้ไข่ข้างบนเขาสุกนะคะ สุกทั่วถึง เพื่อนๆคะดูค่ะ ปิดไฟเลยนะคะ ดูนะคะ เหลืองสวยหอมสูตรนี้อร่อยมากนะคะ รุ่นนี้ทำกินบ่อยมากค่ะ ดูนะคะ อร่อยมาก ลองทำดูนะคะ มีแหนมอยู่แล้วก็ใช้แหนมแค่ห่อเดียวนะคะ เพื่อนๆคะ ทำกินง่ายๆสไตล์เรา มีอะไรเราก็มาดัดแปลงทำเป็นเมนูเลิศรสสำหรับเรานะคะ เพื่อนๆคะ อร่อยมาก หิวข้าวแล้ว ไข่เจียวแหนมหมู เมนูง่ายๆสไตล์เรา ทำกินบ่อยมากค่ะ หอม มีความเปรี้ยวของแหนมหมูมาหน่อยหนึ่ง ปรุงรสก็ใช้ซอสปรุงรส ผงปรุงรส แค่นี้ค่ะ แล้วก็ต่อยไข่ผสมกับแหนมหมูที่เราเยียไว้แล้ว กระทะตั้งไฟ พอ กระเทียมเริ่มหอม ไม่ให้กระเทียมไหม้นะคะ กระเทียมเริ่มหอมเราก็เทไข่เจียวลงไป เทไข่ลงไป ใช้ไฟแรง น้ำมันก็เยอะพอประมาณนะคะ อร่อยมากค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee channel ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ